จำได้ใช่ไหมฮะว่าเขากำลังตามตัวคนจีน คนจีนเนี่ยไปเช่ารถส่งน้ำแล้วก็เอามาฉีดเลย ปกติเนี่ยเราจะเห็นไอ้รถแบบนี้เหมือนฉีดรดน้ำต้นไม้ แต่พี่จีนเนี่ยก็เต็มเหนียวเลยฮะแล้วจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะจริง ๆ แล้วมันมีการผิดกฎหมายด้วย ล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนนี้ทางสารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยา เห็นบอกว่ามันจะผิดเรื่องพรบจราจรเนี่ยนะฮะเขาห้ามเอารถ6ล้อใช่ไหมขับเข้ามาตรงบริเวณถนน เหตุการณ์ครั้งนี้นี่จะไปแบบนี้เดี๋ยวตัดภาพต่อไปเลยเมื่อคืนนี้ตำรวจเขาทำไม
ก็คือเบื้องต้นเองตำรวจเองก็คือมีการไปเชิญนะฮะมาแล้วก็คือไปตามจนกระทั่งเจอรถคันนี้เนี่ย
นี่ และกว่าจะเอาตัวลงจากรถเดี๋ยวดูผู้หญิงด้วยความเคารพนะผู้หญิงเสื้อดำดีๆนะเห็นบอกว่าเขาก็งงอ่ะคนจีนทำไมอ่ะผิดเหรอก็เห็นคนไทยสาดน้ำขอดูตอนอัญเชิญผู้หญิงเสื้อดำลงหน่อยนี่นะฮะ ดูนะฮะเห็นบอกค่อนข้างจะลำบากนี่ลงไม่ได้ฮะ นี่ขึ้นได้ไอตอนฉีดแต่ขาลงไม่ถูก
เหยียบขั้นแรกไม่ได้ครับ
เหยียบไม่ได้ฮะนี่ นี่เป็นความโกลาหลเมื่อเจ้าหน้าที่ต้องเอาสาวอ้วนลงจากรถน้ำ
ถอดรองเท้าก่อนไหมพี่ ถอดรองเท้าก่อนไหมเดี๋ยวลื่น
เห็นใช่ไหมฮะเนื่องจากว่าชาวจีนมีรูปร่างใหญ่คุณผู้ชมฮะแล้วไปเอารถ6ล้อเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ต้องพยุงกัน15 นาทีเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือสารวัตรจราจรพัทยาฝากเตือนผู้ประกอบการรถน้ำรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะเล่นน้ำสงกรานต์หลีกเลี่ยงเอารถน้ำอ๋อมันกีดขวางจราจรนี่ฮะรวมถึงการขึ้นไปเล่นบนหลังรถน้ำมันอันตรายแล้วแรงดันน้ำก็อันตรายเวลาฉีดมันไม่เหมือนปืนฉีดน้ำอันนี้มันจะออกเหมือนกับเวลาเห็นรถที่เขารดน้ำต้นไม้ใช่ไหมฮะนี่มันจะแรงมากสุดท้ายเลยต้องดำเนินคดีเรื่องพรบจราจรล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่ามันมีวงจรปิดเพิ่มเติมใช่ไหม
ระวังลื่นนะ
คืออย่างนี้วันนี้ณัฐวุฒิ ปงลังกาเราไปลงพื้นที่ที่ชลบุรีมาปรากฏว่าเราก็เลยไปตรวจสอบคืออย่างนี้ณัฐวุฒิบอกว่ามันไม่ใช่มีแค่รถคันนี้คันเดียวนะ
เอาเหรอ
อันนี้คันอื่นนะฮะในวันสงกรานต์เหมือนกัน
อ๋อนี่ฮะเปลี่ยนบาร์ประเด็นหน่อยสิฮะทีมงาน นี่ต้องบอกเทรนด์ใหม่นะฮะเทรนด์ใหม่ผิดกฎหมายเช่ารถน้ำเล่นสงกรานต์
เนี่ย
นี่
ก็จะเห็น
กลายเป็นว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่เทรนด์ผิดกฎหมายโอ้โหแล้วมันฉีดอย่างเงี้ย
ครับ
มีฉีดเสร็จอย่างนี้ขึ้นไปตบได้เลยนะฮะอันนี้ฉีดแล้วไม่สนุกนะแสบตา เคยเห็นใช่ไหมเหมือนรถที่เขาฉีดน้ำต้นไม้ในกทมแล้วน่าจะคุ้นปรากฏว่านอกจากพี่จีนแล้วพี่ไทยก็เอากับเขานะฮะ นี่ไหนขอเทียบกับน้องคนจีนเมื่อกี้หน่อยน้องอ้วนๆเสื้อดำเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งเอาขึ้นมาคู่กันหน่อยแล้ววันนี้ณัฐวุฒิไปดูเนี่ยปรากฏว่าพัทยา มันไม่ใช่มีเฉพาะคนจีนเหมารถฉีดน้ำคนไทยเราก็เล่นเหมือนกัน
เหยียบขั้นแรกไม่ได้ครับ
เนี่ย แล้วเบื้องต้นเองณัฐวุฒิบอกว่าการกระทำแบบนี้นอกจากจะเป็นอันตรายเรื่องของแรงดันน้ำและอีกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตเห็นดูในวงจรปิดมันทำให้รถติดที่บอกกีดขวางการจราจรเนี่ยก็เป็นตามภาพขวามือเลยเห็นใช่ไหมว่าเนี่ยรถมันเริ่มแบบทยอยเข้าไปในซอยแต่ไม่สามารถวิ่งต่อไปได้เนื่องจากว่ารถคันข้างหน้ามันคันใหญ่มาก
เพราะฉะนั้นจะผิดเรื่องจราจรทั้งกีดขวางการจราจรด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะอย่างมากก็เปรียบเทียบปรับ
ครับ
แต่มันไม่คุ้มกับชีวิตไงที่ตำรวจต้องออกมาเตือนเพราะถ้าท่านลื่นตกลงมาคือตายเลยนะฮะเมื่อกี้เห็นกระบะใช่ไหมกระบะยังน็อกเลยอ่ะแล้วนี่รถฉีดน้ำสูงประมาณเท่าไหร่นะ2 เมตรครึ่ง
ครับ
ถึง3 เมตรนี่แล้วเป็นพี่ไทยก็นิยมนะฮะล่าสุดตำรวจบอกถ้าเจอแบบนี้จับหมด สงกรานต์พัทยาหมดหรือยังเนี่ย
ตอนนี้หมดแล้วสำหรับเทศกาลนี้น่าจะมีวันไหลต่อฮะ
นี่ เพราะฉะนั้นเตือนนะฮะเทรนรถน้ำห้ามเล่นนะครับคุณผู้ชมฮะ